สวัสดีครับกับผมนายเฉิมเล่าเรื่อง คุณไสย พอทราบข่าวเรื่องหมอละไม้รักษาเจ้าอาวาสจึงรีบเดินทางไปให้หมอละไม้รักษาที่จังหวัดนครนายก อาการจึงค่อนดีขึ้น และขณะนี้เดินทางมาขอน้ำมนต์จากหมอละไม้บนศาลาการเปรียญ ผมจึงได้พาไปพบนายไสวเพื่อขอทราบรายละเอียดต่อไปนายไสวบอกว่าอาการขั้นแรกรู้สึกเจ็บปวดในลำคอ กลืนอาหารก็แสนยากลำบาก ต่อมาก็บวมและเป็นฝี มีอาการปวดศีรษะและปวดที่คอ จนกระทั่งฝีแตกและเหม็นคลุ้งไปหมด จึงไปรักษาที่โรงพยาบาลมีชื่อในกรุงเทพ หมอจึงฉายแสงให้ อาการก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งครบเดือนจึงหยุดไปฉายแสง รักษาหมอข้างบ้านต่อไป ใครว่าหมอที่ไหนดีก็ทดลองรักษาไปเรื่อย แต่อาการก็ไม่ดีขึ้น จนกระทั่งมารู้ข่าวว่าหมอละไม้รักษาเจ้าอาวาสวัดสว่างอ่างทอง หายจึงไปทดลองรักษาดูบ้าง อาการดีขึ้นเป็นลำดับ กลืนอาหารก็ไม่รู้สึกเจ็บปวด อาการปวดศีรษะเป็นประจำก็หายไป ผมจึงมีความเชื่อมั่นว่าผมจะต้องหายแน่ เพราะผมเพิ่งให้หมอละไม้รักษาเพียงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเอง อาการของผมก็ดีขึ้นเป็นลำดับ ยาของหมอละไม้เก่งจริงๆครับ นายไสวกล่าว ผู้ใหญ่ชั้นได้อธิบายเพิ่มเติมให้ฟังว่า ก่อนที่จะไปให้หมอละไม้รักษานั้น นายไสวมีหน้าตาดำเหมือนผีดิบ ร่างกายซูบผอมเหมือนคนใกล้ตาย แต่พอให้หมอละไม้รักษาเพียงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นเอง รูปร่างหน้าตาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ใบหน้าหายดำมีเลือดฝาดขึ้นมาแทนที่ ร่างกายสมบูรณ์ขึ้น ทำให้ชาวตลาดกระทุ่มแบนมีความเลื่อมใสหมอละไม้มากขึ้น จึงได้ไปเชิญหมอละไม้มารักษาในวันนี้ โดยมีผู้ป่วยที่ต้องเรียกโรคเข้าหุ่นสี่รายด้วยกัน นอกนั้นมีโรคประจำตัวเล็กๆน้อยๆ ได้พลอยมาให้หมอละไม้ขับไล่เอาโรคร้ายออกจากร่างด้วยน้ำพุทธมนต์ โดยเข้าไปนั่งรวมอยู่ภายในวงล้อมสายสิญจน์ประมาณร้อยคน อุปกรณ์ในวิธีเรียกโรคเข้าหุ่น ที่ผู้ป่วยจะต้องจัดเตรียมไว้ให้ครบถ้วน ซึ่งจะขาดเสียไม่ได้ก็คือ หนึ่ง ข้าวสารน้ำหนักเท่าตัวผู้ป่วย แล้วเพิ่มขึ้นอีกสามกิโล สอง มะพร้าวแก่ไม่ปอกเปลือก สาม เทียนหนักหนึ่งบาทหนึ่งห่อ สี่ ธูปหนึ่งกำใหญ่ ห้า ก้านกล้วย แปด ก้าน หก กล้วยน้ำว้าสี่หวี เจ็ด ดอกไม้หนึ่งกำมือ แปด ผ้าขาวยาวสองเมตรหนึ่งผืน หรือผ้าสบงอาบน้ำ สุดแล้วแต่ผู้ที่เป็นโรคจะนำมา เก้า รูปถ่ายหนึ่งรูป หมอละไม้จะนำข้าวสารมาเทลงบนศาลาเป็นรูปเหมือนคนนอน กางแขนขามีลูกมะพร้าวเป็นใบหน้าและหัวคน นำกล้วยน้ำว้าไปวางที่ปลายแขนและปลายเท้าทั้งสองข้าง แล้วโยงด้วยสายสิญจน์จากพระพุทธรูปมาล้อมรอบ หุ่นข้าวสาร มีบริเวณสำหรับผู้ป่วยเข้ามานั่ง เมื่อจัดสถานที่และหุ่นข้าวสารเรียบร้อยดีแล้ว หมอละม้าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่ในชุดสีขาว มีลูก ประคำห้อยคอ เชิญผู้ป่วยและผู้ที่มาขอน้ำพุทธมนต์รักษาโรคเข้ามานั่งอยู่ในบริเวณ วงล้อมสายสิญจน์ให้ผู้ป่วยที่จะต้องเรียกโรคเข้าหุ่นนั่งประจำตรงปลายเท้าของหุ่นแต่ละบุคคล แล้วให้จุดเทียนไปปักไว้ที่แขนและเท้าข้างละสามเล่ม หน้าอกหนึ่งเล่ม จุดธูปสามดอกไปวางไว้ที่เทียนทุกกลุ่ม แล้วให้นั่งพนมมือตั้งจิตอธิษฐานขอให้โรคร้ายอันตรธานหายไปจนหมดสิ้น แล้วอย่าลืม ค่ายกครูคนละห้าสิบเก้าบาทอีกด้วย หมอละม้าจะนั่งว่าคาถาอาคมอัญเชิญเทพยา ดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยเสียงดังฟังชัดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง และประกอบพิธีน้ำพุทธมนต์ไปด้วย เมื่อเสร็จพิธีแล้วจะเรียกผู้ป่วยออกมาทีละคน ให้ไปนั่งเหยียดเท้านอกวงล้อมสายสิญจน์ หมอละม้าจะให้ผู้ป่วยเดินน้ำพุทธมนต์เสียก่อน แล้วจึงนำน้ำพุทธมนต์หยดลงที่ศีรษะ และอมน้ำพุทธมนต์พ่นไปทั่วร่างกาย พร้อมกันนั้นก็เอาไม้ประพรมน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ไล่โรคโดยมีญาติโยมของผู้ป่วยมาจับที่ขาผู้ป่วยไว้คนละข้าง หมอละไม้ได้บอกกับญาติของผู้ป่วย ที่มารับการถ่ายทอดโรคจากผู้ป่วยว่า พอมีความรู้สึกชาๆที่มือให้รีบพาออกจากร่างกายผู้ป่วยทันที แล้วไปจับกล้วยน้ำว้าหุ่นข้าวสารของผู้ป่วย จะมีพระอาจารย์คอยพรมน้ำมนต์ไล่โรคเข้ากล้วยน้ำว้าอีกต่อหนึ่ง ปรากฏว่าญาติของผู้ป่วยได้รับความมหัศจรรย์ไปตามๆกัน เพราะเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์ ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน แม้แต่ผู้ป่วยอื่นๆและผู้ที่เดินทางไปชมพิธีก็ยังงงๆไปตามๆกัน มีอย่างที่ไหนเอามือจับร่างผู้ป่วยอยู่เฉยๆโรควิ่งเข้ามือได้ บางคนจับอยู่ตั้งนานแต่ไม่รู้สึกชาที่มือกลับมาชาที่ต้นแขน หมอละไม้ต้องรีบสั่งให้ไปจับกล้วยน้ำว้าอย่างรีบด่วนเพราะขืนปล่อยทิ้งไว้โรคจะวิ่งเข้าลึกไป อีกจะต้องกระทำพิธีไล่ออกด้วยความยากลำบาก หมอละไม้อธิบายให้ฟังว่าเคยมีผู้มาลองดีปล่อยให้โรควิ่งเข้าไปจนสุดแขน เมื่อไปจับกล้วยน้ำว้าไล่เท่าไหร่โรคก็ไม่ยอมออกจากร่าง สักครู่เดียวเท่านั้นแขนข้างนั้นยกไม่ขึ้นมีอาการปวดระบมไปทั้งแขน ต้องอาบน้ำพุทธมนต์โรคนั้นจึงออกจากร่าง อาการปวดและแขนที่ยกไม่ขึ้นจึงหายเป็นปกติ ญาติผู้ป่วยต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ขณะที่โรควิ่งเข้าไปในมือนั้น เหมือนกับถูกไฟช็อตมันชาไปหมดทั้งแขน ต่อเมื่อไปถ่ายข้าวกล้วยน้ำว้าแล้ว แขนข้างนั้นรู้สึกเบาเหมือนไม่มีอะไรไปถ่วงไว้ ส่วนผู้ป่วยที่ไปบอกกับผมว่า หลังจากการทำพิธีถ่ายถ้อยโรคออกจากร่างแล้ว จึงรู้สึกจิตใจสงบนิ่งสดใสเบิกบาน